สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ทำงานที่บ้าน คราวที่แล้ว เราพูดกันถึง กรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกระทรวงแรงงานนะครับซึ่งเป็นกระทรวงที่รับผิดชอบ เรื่องแรงงานทั้งหมดของประเทศแล้วก็เป็นกระทรวงที่รับผิดชอบดูแลเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างนายจ้างลูกจ้างหรือการแรงงานสัมพันธ์หรือการพนักงานสัมพันธ์นะที่ เป็นส่วนสำคัญนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกรมที่2นะซึ่งต่อเนื่อง จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 13 แล้วครับเป็นตอนที่ 13 นะครับ คือ กรมการจัดหางานนะครับ เป็นเรื่องของกรมการจัดหางานนะฮะ ทีนี้ เมื่อคราวที่แล้ว ผมได้พูดค้างเอาไว้นะครับว่า เราได้สูญเสียบุคลากร ทางด้านแรงงานสัมพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยไปนะครับ คืออาจารย์ชำนาญพิมลรัตน์นะครับ ซึ่ง ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า เราได้ทำหนังสืออนุสรณ์งานศพของท่านนะครับ ซึ่งในหนังสืออนุสรณ์นั้นเนี่ย ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งซ้อนอยู่ในนั้น ก็คือ หนังสือ ที่ว่าด้วย การแรงงานสัมพันธ์ประสบการณ์จากการปฏิบัตินะครับ โดยได้รวมเอาบทความของท่านคัดเลือกมา 50 บทความ นะครับที่เกี่ยวข้องกับการแรงงานสัมพันธ์ มารวมตีพิมพ์ไว้ในหนังสืออนุสรณ์งานศพของท่าน คือหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ก็จัดทำโดย บริษัทศูนย์กฎหมายธุรกิจอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ร่วมกับสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกันจัดทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ นะครับเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ได้อุทิศตน ให้กับการแรงงานสัมพันธ์ในประเทศไทยนะครับ หนังสือเล่มนี้ท่านที่สนใจ เข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทศูนย์กฎหมายธุรกิจอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ หรือติดต่อไปที่บริษัทเพื่อขอรับได้เรามีทั้งที่เป็น เป็นเล่มนะครับเล่มเนี่ยคงจะเหลือไม่มากเพราะว่าได้แจกไปใน วันฌาปนกิจศพของท่านนะมีผู้มาร่วมงานประมาณ300กว่าคนนะครับ เราก็แจกไปประมาณ300กว่าเล่มแล้วนะครับ หนังสือนะพิมพ์มาทั้งหมด400เล่ม460เล่มนะครับลงพิมพ์ใจดีแถมมาให้อีก60เล่มเพราะฉะนั้นก็คงจะเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง100เล่ม แต่ว่าเรามีอีบุ๊กครับมีอีบุ๊กท่านสามารถที่จะขอได้จาก บริษัทศูนย์กฎหมายธุรกิจอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดหรือ BLCI นะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของ BLCI แล้วก็ ผม จะขอให้เจ้าหน้าที่ได้จัดการเพื่อท่านที่สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะครับ เราอยู่ในบทที่ 5บทที่ 5 ของวิชาการพนักงานสัมพันธ์หรือการแรงงานสัมพันธ์ บทที่ 5 เป็นบทที่ว่าด้วยองค์การภาครัฐที่ดูแลงานทางด้าน แรงงานสัมพันธ์หรือพนักงานสัมพันธ์ ของเราก็คือกระทรวงแรงงาน แล้วก็ กรมที่เกี่ยวข้อง เราจะไปพูดใน ตอนที่ 15 ของบทนี้นะครับคือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและหน่วยงานอื่นเราจะพูด ในตอนสุดท้ายวันนี้จะขอพูดถึงกรมที่ 2 คือกรมการจัดหางาน เรามีการพัฒนาฝีมือให้คนพร้อมทำงานแล้วก็ส่งไปให้กรมการจัดหางานหางานให้ทำ นะครับ หางานให้ทำเสร็จก็จะมีการคุ้มครองดูแลเรื่องสวัสดิการเรื่องประกันสังคม นะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะไปดูแลเรื่องค่าจ้างเรื่องความสัมพันธ์ในตอนสุดท้ายนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องกรมการจัดหางานเนี่ยนะครับผมเรียนไป ในคราวก่อนโน้นแล้วก็ในคราวที่แล้วนะครับว่า แนวคิดเกี่ยวกับการจัดหางานให้ประชาชนทำเนี่ย ก็เกิดขึ้นจากนโยบาย 6 ข้อของคณะราษฎร ซึ่งได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศนะครับเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 มีนโยบาย 6 ข้อ 1 ใน 6 ข้อนั้นก็คือหางานให้ราษฎรทำนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของ การจัดตั้งหน่วยงาน จัดหางานนะครับมีพระราชบัญญัติ สำนักงานจัดหางานนะครับออกมาในปี 2475 นั้น เพื่อที่จะให้บริการจัดหางานให้กับ ประชาชนได้มีงานทำ นอกจากนั้นก็ยังมี การออกพระราชบัญญัติเกี่ยวกับสำนักงานจัดหางานในท้องถิ่นต่างๆออกมาอีกด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการส่งเสริม จัดหางานให้คนทำนะครับ ก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง มาถึง ยุคที่มีการตั้ง กรมแรงงานนะครับซึ่งผมพูดไปละเมื่อคราวที่แล้วเมื่อปี 2508 ก็มีการตั้งกองการจัดหางานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ คนมีงานทำมากขึ้นนะครับ จนกระทั่งปี 2536 เนี่ยฮะ ได้มีการตั้งกระทรวงแรงงานขึ้น ก็ยกฐานะกองแรงงานกองการจัดหางานนะครับขึ้นมาเป็นกรมการจัดหางานนะครับเป็นกรมการจัดหางาน แล้วก็ดำเนินการ จัดหางานให้กับ ประชาชนนะครับผู้ที่ ต้องการมีงานทำทั่วประเทศนะครับเป็นการรับช่วงมาจากสถาบัน พัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งสังกัดอยู่ในกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็รับช่วงมาจาก โรงเรียนอาชีวศึกษา หรือมหาวิทยาลัยต่างๆวิทยาลัยต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นกรมการจัดหางานนี้ก็เป็นกรมที่ มีภารกิจมีขอบเขตงานที่กว้างขวางทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้น ก็ได้ทำหน้าที่ ด้วยดีตลอดมานะครับ จนกระทั่ง มีการตั้งกระทรวงแรงงาน นะครับปี 36 แล้วก็ต่อมาก็มีการแยกกระทรวงแรงงานออกเป็น2กระทรวงนะครับ เมื่อปี 2545 นะครับ ก็ เดิมทีเนี่ยมันเป็นกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม แยกสวัสดิการสังคมออกไปตั้งเป็นอีกกระทรวงหนึ่งต่างหาก ก็เหลือกระทรวงแรงงานนะครับ กระทรวงแรงงานก็ ดูแลงาน4กรม1กรมการจัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน2กรมการจัดหางาน3สำนักงานประกันสังคม4กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ และอีก2หน่วยงานก็คือสำนักปลัดกระทรวงแรงงานกับ สำนักงานรัฐมนตรีนะว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ พอ2545เนี่ยครับ ก็กรมการจัดหางานก็ยังคงอยู่นะอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะครับ ทีนี้ ภารกิจหลักของกรมเนี่ยนะครับก็คือ ทำไงนึกจะให้คนมีงานทำนะฮะก็คือส่งเสริมให้คนมีงานทำจัดหางานให้คนทำทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วก็ดูแลการทำงานของคนต่างด้าว นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีผู้ดูแล ซึ่งอาจจะเป็นที่เรียกว่าทูตแรงงานนะฮะผู้ช่วยทูตฝ่ายแรงงานนะฮะ อยู่ในประเทศต่างๆที่สำคัญทั่วโลกที่คนไทยไปทำงานนะครับ อย่างเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ตอนเริ่มต้นที่มีการระบาดของ โควิด -19 เนี่ยเราก็จะได้ยินการพูดถึงเรื่องพีน้อยหรือผีน้อยนะครับกลุ่มผู้ใช้แรงงานซึ่งไปทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งก็พยายามที่จะอพยพนะได้มีการอพยพกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยเพื่อหลีก หนีการระบาดของโควิด -19 นะครับ ของเกาหลีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยนี่ก็ไปทำงานอยู่ทั่วโลกนะครับมีอยู่หลายประเทศนะที่ญี่ปุ่นก็มีที่เกาหลีก็เยอะนะครับจำนวนมากทีเดียวนะฮะเพราะนั้นก็เป็นภาระหน้าที่ของกรมการจัดหางาน การแบ่งส่วนราชการของกรมเนี่ยก็จะมี2ส่วนนะครับส่วนกลางก็ มีสำนักงานเลขานุการกรมนะฮะสำนักงานเลขานุการกรมอันนี้ก็แน่นอนนะมีประจำ แล้วก็ส่วนที่2เป็นกองนิติการนะครับ ดูแลเรื่องกฎหมายส่วนที่3เป็นกองแผนงานและสารสนเทศนะครับอันนี้ก็เป็น มีหน้าที่การวางแผนนี่ก็เป็นทุกกรมก็จะมีกองนี้นะครับ ที่4ก็คือกอง พัฒนาระบบบริการจัดหางาน ระบบบริการจัดหางานนะครับ มีระบบคอมพิวเตอร์เพื่อที่คนจะเข้า Google นะฮะอย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเคยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า คนตกงานไม่ยากนะครับก็หางานเข้า Google หางานก็เนี่ยฮะคือกรมการจัดหางานนี่แหละครับเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของการจัดหางานนะครับ กองต่อไปคือ กอง วิจัยตลาดแรงงานนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกองที่สำคัญนะครับถ้าเอาจริงๆจังๆแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่าตลาดแรงงานเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปดูแลเพื่อเชื่อมโยงกับกองอื่นๆนะกรมอื่นๆหรือส่วนราชการอื่นๆเพื่อที่จะ นำคนเข้าสู่ตลาดแรงงานให้ได้นะครับกองวิจัยตลาดแรงงาน ส่วนที่6ก็เป็นกองส่งเสริมการมีงานทำ จะมีการส่งเสริมอย่างไรมีการเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจเอกชนไหม มีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆที่จะรับคนเข้าทำงานนะครับอำนวยความสะดวกนะครับเพื่อที่จะดึงผู้หางานกับผู้ที่จ้างงานเนี่ยให้มาเจอกันนะในสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีเรียกตลาดนัดแรงงานนะครับหรือจ็อบแฟร์นะฮะ อันนี้ก็มีการเริ่มต้น ก็ทำต่อเนื่องมานะครับ ก็ มีการ พบปะมีวันนัดพบแรงงานนะฮะในสมัยก่อนจะเรียกอย่างนั้นนะครับ กองส่งเสริมการมีงานทำส่วนที่7ก็เป็นสำนัก บริหารแรงงานต่างด้าว อันนี้ก็เป็น หน่วยงานใหญ่นะครับแล้วก็ คือคนไทยเราสมัยก่อนเนี่ย คนที่เข้ามาทำงาน ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น ระดับ professional หรือระดับสูงนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีฝีมือ นะเป็น skill labor แล้วก็เป็น professional เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ว่า พอประเทศไทยพัฒนาขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยคนไทยก็ไม่อยากจะทำงาน ที่เขาเรียกว่า 3D 4D นะฮะก็คืองานที่สกปรกงานที่อันตรายงานที่ น่าเบื่อนะครับ สิ่งเหล่านี้คนไทยก็ไม่ทำก็พัฒนาฝีมือก้าวไปสู่งานระดับสูงขึ้นเพราะฉะนั้น คนต่างชาติก็เข้ามาทำงานในประเทศไทยจำนวนมากพม่านะครับลาวเขมรนะฮะที่อยู่ใน บริเวณ รอบประเทศไทย โดยเฉพาะยิ่งพม่าเนี่ยมีจำนวนมากนะครับแล้วก็ลาวเขมรนะครับอันนี้ก็เข้ามาทำงานเป็นแม่บ้านบ้างเข้ามาทำงานในโรงงานเข้ามาทำงานก่อสร้างหรือแม้กระทั่งงานในห้างสรรพสินค้านะงานปั๊มน้ำมันนะครับ เมื่อวันก่อนออกไปข้างนอก ไปเติมน้ำมัน แล้วก็ถามทาง ก็ไม่รู้นะเขาก็บอกไม่รู้เขาเป็นพม่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนต่างด้าวเนี่ยทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจำนวนมากแล้วก็มีการอพยพออกไป จำนวนหนึ่งนะครับ ในช่วงที่มีการระบาด ของโควิด -19 นะครับเมื่อการระบาด บรรเทาเบาบางลงหรือสิ้นสุดลงเนี่ยนะครับหรือสามารถควบคุมได้คนต่างชาติก็คงจะกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกองที่ใหญ่เป็นสำนักงานที่ใหญ่ซึ่ง จะต้องมีการขึ้นทะเบียนมีการควบคุมกำกับดูแลมีการดูแลเรื่อง หลายอย่างนะครับเรื่องโรคติดต่อเรื่องอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของสิทธิ ในเสรีภาพของคนงานเรื่องของสวัสดิการอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็จะต้องเชื่อมโยงในส่วนอื่น นะสำนักงานนี้ก็เป็นสำนักงานที่สำคัญนะครับเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของความมั่นคงของประเทศนะครับ อันนี้คนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเมื่อกี้ผมพูดว่ามีคนไทยไปทำงานในต่างประเทศก็มีอีกสำนักงานหนึ่งครับเรียกว่าสำนักงานบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ อันนี้ก็เป็นสำนักงานที่ใหญ่นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีการพัฒนาประเทศในตะวันออกกลางนะครับ เมื่อสิ้นสุดสงครามเวียดนามเนี่ยคนที่มีฝีมือที่มีประสบการณ์สูงมากในกองทัพของสหรัฐทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือหรือ BX นะฮะ คนเหล่านี้ก็มีฝีมือสูงมีความรู้ความสามารถสูงทุกระดับครับ ก็ มีโอกาสไปทำงานที่ตะวันออกกลางที่เขาเรียกว่าซาอุนะครับ อันนั้นก็ เป็นช่วง ที่มีการรองรับคนที่มีฝีมือนะฮะที่ผ่านประสบการณ์จากกองทัพสหรัฐออกไปในช่วงสงครามเวียดนามนะครับตอนนี้ก็เบาบางลงไปแต่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าก็ไปประเทศอื่นแทนนะครับเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีหรือสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็เป็นประเทศที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสำนักงานบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศเนี่ยก็เป็นสำนักงานที่ใหญ่นะครับดูแลคนไทย ตั้งแต่เตรียม จัดส่งไปแล้วก็ไปดูแลคุ้มครอง ในต่างประเทศในที่ทำงานเข้าในต่างประเทศด้วยนะครับ ครับส่วนที่ 9 ก็เป็นศูนย์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารนะครับและการสื่อสารนี่ก็เป็นศูนย์เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับ การจัดหางานนะครับมีตำแหน่งงานว่างที่ไหน แล้วก็มีคนว่างงานที่ไหนเพราะนั้นก็มันจะต้องเชื่อมโยงกันนะฮะ ในส่วนนี้ก็ยังเป็นส่วนที่ยังไม่สู้จะ สมบูรณ์นักนะครับยังมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาเชื่อมโยงกันนะครับ อย่างมากเลยนะครับ หนึ่ง กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะต้องเชื่อมกับกรมการจัดหางาน คนจบการฝึกอบรมคนมีฝีมือแล้วจะไปทำงานที่ไหนกรมจัดหางานก็จะต้อง มีการเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจเอกชนแล้วก็หน่วยงานอื่นว่ามีตำแหน่งงานว่างที่ไหนก็จะได้แมทช์กันได้จับแมทช์กันได้นะครับในขณะเดียวกันก็จะต้องเชื่อมโยงกับ สำนักงานประกันสังคมเพราะว่าจะมีการว่างงานเมื่อมีการว่างงานก็ จะไปขอเบิกเงิน จากการว่างงานนะซึ่งตอนนี้ก็ประกันสังคมนี้ก็ทำงานหนักมากเพราะว่าจะต้องมาช่วยดูแล คนที่ว่างงานอันเนื่องมาจากการระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับโควิด -19 ก็จำนวนหลายล้านคนทีเดียวนะครับในอเมริกาก็ มีภาวะการว่างงานสูงมากนะผมติดตามข่าวของ CNN ของอะไรต่างๆสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ย ก็ 36 ล้านคนนะครับภายในเดือน 2 เดือนเนี่ยนะฮะ บ้านเราก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นประกันสังคมก็ยังต้องทำงานหนักนะครับ ผมทราบว่าระบบสารสนเทศเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะครับยังไม่เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะจัดระบบสารสนเทศ ของกระทรวงแรงงานเนี่ยให้ทุกกรมเนี่ยใช้เป็นระบบเดียวกันเชื่อมโยงได้แล้วก็เชื่อมโยงกับกระทรวงอื่นเชื่อมโยงกับส่วนราชการอื่นได้คลิกเข้าไปเนี่ยเชื่อมโยงกันได้หมดเนี่ยมันก็จะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การบริการประชาชนมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสารสนเทศเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญจำเป็นที่ต้องช่วยกันดูแลช่วยกันพัฒนาช่วยกันส่งเสริมให้เกิด ระบบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนกลางนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นส่วน ภูมิภาคนะครับส่วนภูมิภาคก็จะมี สำนักงานจัดหางานนะประจำจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็อาจจะมีการกระจาย เป็นสำนักงานย่อยสาขาย่อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับผมคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเรื่องของระบบสารสนเทศของเราดีเนี่ย น่าจะเข้าไปมี ศูนย์ย่อยๆหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยไปตั้งเอาไว้นะไปตั้งเอาไว้อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คน นะไปตั้งไว้ในศูนย์การค้า หรือในที่ทำการของส่วนราชการในอำเภอ นะหรืออบต.อบจ.หรือใน อบต.เนี่ยนะครับหรืออบจ.หรืออำเภอนะฮะ เวลาไปติดต่อราชการหรือไปก็ไปกดดูได้ว่างานว่างที่ไหนแล้วเราจะเข้าไปสมัครยังไงก็ผ่านแต่ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงขั้นนั้นอาจจะมีนะแต่ว่ายังไม่ รวดเร็วไม่สะดวกยังไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดหางาน สำนักงานจัดหางานใน จังหวัดต่างๆเนี่ยก็ยังใช้ระบบ ไปด้วยตนเองส่งหนังสือไปหรือว่า ยังใช้ระบบแมนนวลอยู่นะครับแล้วก็ ถ้าเผื่อมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ จะสามารถที่จะทำให้การบริการประชาชนเนี่ย มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่า เราจะคุยกันเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็เป็นกรมที่2แล้วนะครับกรมการจัดหางานนะครับ คราวต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องสำนักงานประกันสังคมนะครับ ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแล้วก็ช่วยกรุณาแนะนำ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะครับ และช่วยกรุณาแนะนำผู้ที่เรียนด้านนี้ผู้ที่ทำงานด้านนี้ให้กดติดตามเพื่อที่จะได้ รับข้อมูลข่าวสาร รวดเร็วแล้วก็เป็นการ เรียกว่า ส่งผ่านข้อมูลส่งผ่านความรู้ประสบการณ์อย่างที่สโลแกนของเราก็คือความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับท่านจะได้รับ การถ่ายทอดความรู้แล้วก็ช่วยเผยแพร่เป็นวิทยาทานต่อไปให้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ